มื้อนี้อากาดเยันดีฝนตก เตรียมพร้อมออกเหตุคือเก่าเด้อ พบอุบัติเหตุฉุกเฉินโทร ห้า สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า พวกเรายังสแตนด์บายพร้อมช่วยเหลือพ่อแม่ประชาชนในทุกสถานการณ์และก็ทุกเทศกาล สุฝนตกฟ้าร้องแดดออก อิหยังต่างๆ หรือว่าอุทกภัยต่างๆ เราพร้อมเต็มที่ ขอแต่มีทีมงานไว้คอยบริการท่านเนาะ แต่ว่าถ้าว่าทีมงานไปโรงเรียนหรือว่าบ่ว่างก็ขอโทษขออภัยเนาะ มื้อนี้ฝนตกเนาะ อากาดเย็นดี ได้แล่นม่วน รถบ่ฮ้อนแล้วก็คือสิได้แล่นดี